กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุน ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนมกราคมพ.ศ. 2568 ค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก มาเริ่มรับชมรายการดีๆ รายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันได้เลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสกการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์บีซีใครจะได้นำไพ่พรหมยานค่ะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกัน ไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์มีอายุอานามเนี่ยใกล้ 20 ปีแล้วนะคะ ความแม่นยำชัดเจนเนี่ยจึงมีไปทั่วโลก อาจารย์บีซีคลายใจขออนุญาตนะคะ ตัดไพ่ครึ่งหนึ่งและกรีดไพ่พร้อมทั้งเลือกไพ่ออกมาจำนวน 12 ใบค่ะ แทนตัวชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนี่เป็นชาวธาตุลมนะคะท่านผู้ชม พลังงานของครูบาอาจารย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเอ๊ะไพ่ไทยกองบอกอะไรนะคะ ราศีเมถุนดวงท่านดีมาก ไพ่ไทยกองนะคะได้องค์พระพิฆเนศ ความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังถาโถมใส่ตัวคุณแล้วนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะ ชีวิตโชติช่วงชัชวาลชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ ตัวท่านเองมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีค่ะ หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรและธุรกิจทุกชนิดบนโลก มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น มีไพ่ไทยกองของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเมื่อ ไพ่ไทยกองมาแจ้งข่าวดีให้กับชาวราศีเมถุนขนาดนี้ ท่านต้องทำไมคะคอยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตฟังเทศฟังธรรมเนืองๆนะคะชาวราศีเมถุน มารับชมกันต่อนะคะว่าไพ่ พรหมยานนะคะไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ย จะบอกอะไรอีกนะคะโอ้โห ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ย ดวงดีมากๆนะ ไม่ดูสิ ดูสิดวงดีมากค่ะ โอ้ แม่หมอเริ่มขนลุกแล้วนะคะเพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยดีเกินคาดเลยอะนะโอ้โหดูไพ่สวยเนี่ยทุกใบเลยทีเดียวนะคะ นะมีไพ่โมรามาใบเดียว นะนอกนั้นเนี่ยดีมากขนลุกเลยทีเดียวมาค่ะ พระวิษณุกรรมนะคะ ชาวราศีเมถุนหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ นะคะท่านเองสามารถบริหารจัดการสามารถนำองค์ความรู้นำความสามารถของตัวคุณเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลค่ะ เกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยรวดเร็วนะคะ ดูนะอันนี้ไพ่องค์พระวิษณุกรรม นะคะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆนะ ต่อมาค่ะ พระนางสุพรรณมัจฉานี่ก็อยู่ในตำแหน่งดีนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉาเนี่ยมาบอกว่าการเงินการทองของชาวราศีเมถุนอยู่ในช่วงขาขึ้น มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนในเรื่องเงินเงินทองทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร หากท่านเนี่ย มีความปรารถนาใช้เงินก้อนใหญ่ๆโดยที่ไม่ต้องการนำเงินในบัญชีของตัวคุณเองมาใช้นะคะในเดือนมกราคม 2568 เนี่ยเป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์การดีมากที่ตัวคุณเองสามารถติดต่อกับหน่วยงานต่างๆแหล่งสถาบันการเงินติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี นะคะนำเงินก้อนใหญ่นั้นมาใช้ได้นะคะมาต่อยอดได้มาเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ในหลายๆช่องทางให้กับตัวคุณได้มาลงทุนได้และมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ แบบ 100% เลยทีเดียวนะโอ้โหดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนมีไอเดียอะไร มีโครงการมีโปรเจกต์ใดๆก็ตามนะคะให้เร่งรีบลงมือทำในเดือนมกราคมนี้แหละเป็นจังหวะดีโอกาสดีของคุณนะดูไพ่ไทยกองนะเห็นไหมมากับองค์พระพิฆเนศลงทุนแล้วสำเร็จลงทุนแล้วได้กำไรดีมากมากนะคะสมดังใจนึกคิดนะสมดังใจหวังเลยทีเดียวนะ และยิ่งตัวท่านเองเป็นผู้ที่นะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีทำดีพูดดีฟังเทศฟังธรรมอยู่เนืองๆแล้วก็โอ้โหดีเลิศมากๆท่านผู้ชมนะคะเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากนะ ไพ่ออกมาดีแบบนี้แล้วยิ่งประกอบกับดวงชะตาของคุณอยู่ในจังหวะดีเกณฑ์ดีบุญภาวาสนาส่งเสริมสนับสนุนผลักดันคุณยิ่งดีเลิศมากๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะท่านใดไม่ค่อยได้สร้างเสริมสร้างบุญสร้างกุศลให้เร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะท่านผู้ชม โอ้โหตามด้วยไพ่สัจธรรมค่ะ นะเห็นไหมบุญบารมีมาเลย ดวงชะตาของชาวลัคนาราขอโทษดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเนี่ยมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะ มีเกราะแก้วเนี่ยทั้ง7ชั้นเลยนะคะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่เห็นไหมโอ้โหดวงดีมากเรียกว่าหยิบจับสิ่งใดก็ตามได้รับการผลักดันรับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร โดยเฉพาะคุณแม่นะคะคุณแม่ที่เป็นบุพการีของชาวราศีเมถุนนะเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย นะคะและสังเกตดูนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยทำไมคะนุ่งขาวห่มขาวมาเลยทีเดียวดังนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยนะพาคุณแม่เนี่ยไป ทำบุญไปสร้างบุญสร้างกุศลไปวัดไปวาไปทำบุญตามศาสนานะคะพาเครือญาติพี่น้องนะคะไปสร้างบุญสร้างกุศลกันค่ะนะไปทำบุญโลงศพไปทำบุญกับเด็กกำพร้าไปทำบุญกับคนชราหรือตัวคุณเองสามารถที่จะ ไปทำบุญตามที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความศรัทธาในทุกๆด้านที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความปรารถนานะคะชาวราศีเมถุน เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยปลอดภัยนะเนี่ยแคล้วคลาดจากภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะโอ้โห ไพ่สัจธรรมเนี่ยชัดมาก นะ ดวงดีมากๆเลยชาวราศีเมถุนต่อมานะคะหนุมานกับนางเบญจกายค่ะเขาบอกว่าการที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะได้ มีจังหวะดีโอกาสดีในการติดต่อกับบุคคลต่างๆในวงสังคมนะฮะติดต่อกับหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยม ในด้านของโครงการต่างๆโปรเจกต์ต่างๆมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จและเป็นรูปธรรม นะคะความสิ่งที่ตามมาคือชื่อเสียงเกียรติยศเลื่องลือระบือไกลนะคะแถมซ้ำยังมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หลักล้านหลัก10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านตามเลเวลของดวงชะตาของท่านผู้ชมเลยนะคะ นะโอ้แบบว่าไพ่สวยมากอะวันนี้นะฮะแล้วไพ่ใบนี้บอกเลยนะว่าบุคคลต่างๆในวงสังคมเนี่ยต่างให้การผลักดันให้การสนับสนุนท่านจนกระทั่งท่านนี้นะคะสร้างสรรค์สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมประสบความสำเร็จค่ะ นะโอ้ไพ่สวยมากต่อมาองค์เทพพระอังคารนะคะนะความขยันหมั่นเพียรความอดทนความวิริยะอุตสาหะการทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยเราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ มีการเอาอกเอาใจใส่ลงไปในสิ่งนั้นนะคะให้ความรักในสิ่งนั้นมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความอดทนมีความเป็นวิริยะอุตสาหะ นะยิ่งดีเยี่ยมมากๆเลย ชาวราศีเมถุน นะคะ สำเร็จสำเร็จสำเร็จเห็นไหมคะดวงดีมากถึงแม้ว่าตัวท่านอาจจะต้องออกแรงมากหน่อยออกแรงกายแรงใจแรงสมองมากหน่อยแต่สำเร็จนะคะให้ยืนยันมาเลยนะสำเร็จ ชาวราศีเมถุนคะให้รีบหาสมุดบันทึกสวยๆมาสักเล่มหนึ่งเลยนะคะหรืออาจจะเป็นกระดาษ A4 คุณเนี่ย คอยจดไอเดียดีๆไอเดียเลิศๆไอเดียพันล้านไอเดียทองคำเอาไว้อย่างสม่ำเสมอ เวลามีไอเดียที่ต้องการสร้างสรรค์สิ่งใดก็ตามให้รีบจดเลยทันทีนะคะแล้วมีการขีดเขียนมีการวางแผนนะคะเรียงลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ค่ะและหากตัวคุณเองเนี่ยมีความปรารถนาต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะนำตัวคุณเองเข้าไปใกล้ชิดกับกัลยาณมิตร นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ นะคะ เห็นไหมซึ่งปัจจุบันนี้ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีอย่างเช่นช่อง YouTube เนี่ยก็จะมี โค้ชอย่างเช่นท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี อาจารย์แมรี่อึ้งรังสี ครูพอลล่าครูพอลรี่อาจารย์จุรีนะคะ จะพูดเกี่ยวในเรื่องของการบริหาร ทั้งด้านการเงินการงานความรัก นะคะ หรืออาจจะเป็นท่านอาจารย์ ยานแม่ปรินแก้ววัชรพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีก็ได้นะคะ รายการรวยเฮงเก่งดีเนี่ยนำเสนอในเรื่องของกฎแห่งกรรม นะคะบางครั้งก็พูดในเรื่องของการพัฒนาตัวตนความรักการงานการเงินเช่นกัน นะหรือท่านใดมีความปรารถนาที่จะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของไพ่พรหมยาน ก็นำตัวเองเข้าไปศึกษากับ ครูกับท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกข์ หรือท่านใดมีความสนจิตสนใจในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ ศาสตร์พยากรณ์กันต่างๆศาสตร์พยากรณ์ ศาสตร์การพยากรณ์ในด้านต่างๆอย่างเช่นท่าน อาจารย์ ถาวรบุญญวานอาจารย์กามลแสงวงศ์อาจารย์สังคมฮอฮารินอาจารย์ขุนทอง หรืออาจจะเป็นท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศนาสงขลาที่พูดถึงในเรื่องของหินสี่มงคล หรืออาจจะเป็น ท่านอาจารย์ป๊อบศิวพัฒน์ อาจารย์แน็กศิวกร หรือในวิชาใดๆก็ตามนะคะจะเป็นโค้ชมันนี่หรือเรื่องใดๆก็ตาม นะคะ ท่านสนจิตสนใจในเรื่องใดนำตัวเองเข้าไปคลุกคลีนำตัวเองไปลงคอร์สเรียน นะคะและรีบพัฒนาในสิ่งที่ชาวราศีเมถุนมีความสนจิตสนใจนะคะรีบเร่งสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม โดยมีกรอบระยะเวลา เช่น2วัน2อาทิตย์3เดือนนะคะครึ่งปีหรือ1ปีรีบดำเนินการให้เขาเนี่ยเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะ สิ่งที่ได้มาคือชื่อเสียงกิตติยศความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวย เห็นไหมฮะโอ้โห สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราเนี่ย ไปศึกษาทางตอนที่ตรงนั้นที่ตรงนู้นแล้วไม่ลงมือทำก็เป็นศูนย์นะคะท่านผู้ชมแต่หากเราไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยแล้วมาลงมือทำเนี่ยนะความสำเร็จเนี่ยก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะท่านผู้ชมเร่งรีบลงมือทำและเมื่อใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงแล้วนะคะท่านผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมได้ในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม นะให้เร่งรีบลงมือทำนะจ๊ะ โหไพ่สวยงามมากอะนะดวงดีมากและเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงนะท่านผู้ชมดูไพ่สามใบนี้เนี่ย นะคะเกณฑ์การสำเร็จเนี่ยสูงมากเลยนะมีไพ่หนุมานกับนางเบญจกายองค์เทพพระอังคารองค์เทพพระกันทัพกุมารนะเขาบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นจังหวะดีจังหวะรถเลยตัวคุณเองจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะ สามารถสรรสร้างบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆให้เกิดความสำเร็จเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงนะคะ โอ้โห ดีรสมากๆนะซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศก็ตามมานะคะเห็นไหมความมั่งคั่งความร่ำรวยก็ตามมาด้วยเช่นกันเห็นไหมโอ้โหดีมากๆต่อมานะคะองค์พระแม่ธรณีนะคะองค์เทพแห่งความมั่นคงองค์เทพแห่งความ อภิมหาเศรษฐีความมั่งคั่งอภิมหาความมั่งคั่งเลยนะเนี่ยพระแม่ธรณีนะคะ ตัวเนื่องจากว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นบุคคลที่ในเดือนมกราคม 2568 เนี่ยดวงท่านดีมากๆนะคะ เป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์ดีชีวิตเนี่ยเรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียวดังนั้นท่านหยิบจับสิ่งนี้ก็ตามเนี่ยเป็นความโชคดีของคุณคุณสามารถที่จะบริหารจัดการดำเนินการในเรื่องราวต่างๆให้เกิดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และตัวท่านเองก็สามารถนำองค์ความรู้นำวิชาความรู้นำความสามารถของตัวคุณมาพัฒนามาต่อยอดมาพัฒนาทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถของตัวคุณได้อย่างดีเยี่ยมและอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวดีๆเลิศๆเหล่านี้จึงสามารถนำพาชีวิตของชาวราศีเมถุนให้กระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตไปได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวค่ะเห็นไหมโอ้โหไพ่อะเขา นำเสนอดีมากและไพ่พรหมยานนี่นะคะท่านผู้ชมเขามีอายุนามเกือบ20ปีแล้วนะความแม่นยำชัดเจนจึงมีมากๆนะคะต่อมาค่ะไพ่โมรานะคะไพ่โมราก็มาทักมาเตือนนิดนึงนะคะชาวราศีเมถุนว่า ความลังเลความสงสัยเนี่ย มันก็เป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความสำเร็จเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่วงชัชวาลในชีวิตของเราค่ะ ดังนั้นชาวราศีเมถุนท่านต้องมีความเชื่อมั่นในตัวคุณ มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ หาโอกาสค่ะท่านผู้ชมไปนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ นะฝึกการเจริญสติ สวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆนะคะโอ้โหดูสิเนี่ยไพ่เตือนมันนะจ๊ะอย่าไปลังเลอย่าไปสงสัยท่านผู้ชมนะ การที่อันนี้ดีนะเนี่ยได้ไพ่สัจธรรมนะฮะไพ่เมื่อสักครู่นี้ประทานโทษอาจารย์เรียกไพ่ผิดหรือเปล่าไพ่ใบนี้คือไพ่ความไม่เที่ยงนะคะอาจารย์อาจจะอ่านชื่อไพ่ผิดนะ ใบนี้นะคะไพ่สัจธรรมค่ะนะคะ ไพ่สัจธรรมใบนี้เนี่ยมาบอกว่าสุขภาพพลานามัยของชาวราศีเมถุนเนี่ยแข็งแรง นะตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเนี่ยหนุนนำส่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ นะคะ เห็นไหมมีโอกาสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะฝึกการเจริญสตินะคะบ้านท่านใดเนี่ยไม่มีห้องพระนะบ้านท่านใดไม่มีห้องพระ ให้หาชั้นหนังสือหาตู้หนังสือเนี่ยมากั้น แล้วสร้างห้องพระขึ้นมานะสามารถนำตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นได้หรือพาคนพิเศษของคุณเข้าไปนั่งได้คนที่คุณรักเข้าไปนั่งสมาธิด้วยกันได้ นะคะทำจิตทำใจให้มีความเบิกบานใจท่านผู้ชมเวลาที่เราเนี่ยมีจิตใจที่เบิกบานใจใน vibration ในร่างกายของเราเนี่ยความถี่ในร่างกายของเราก็จะลอยไปในที่สูงค่ะ นะคะ บรรยากาศในที่สูงเนี่ยก็จะมีพลังงานดีๆเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวย พลังงานแห่งความสุขภาพที่ดีพลังงานแห่งความสำเร็จและพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆเนี่ยเขาลอยอยู่ในเนี้ยอยู่ในอากาศเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะดังนั้นเวลาที่จิตใจเรามีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจ vibration ของเราก็สามารถลอยไปในที่สูงได้ และสามารถไปจูนไปเชื่อมโยงกับพลังงานดีๆพลังงานเลิศๆที่ลอยอยู่ในบรรยากาศนี้ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ดังนั้นเนี่ย ความไพ่ดีใบนี้ก็จึงบ่งบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านโชคดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ นะคะและมีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเช่นการงานความรักโชคลาภนะคะสุขภาพที่แข็งแรงนะเนี่ยไพ่สวยมากในวันนี้ต่อมานะคะองค์พระแม่นางกวัก โอ้โห ใบนี้นะคะท่านผู้ชมท่านเนี่ยท่านใดนะคะที่เคยอาจจะเดินทางไปประเทศจีนมีเกณฑ์การเดินทางกลับไปที่นั่นอีกนะท่านใดเคยเดินทางไปญี่ปุ่นเดินทางไปเยอรมนีเดินทางไปรัสเซีย เดินทางไป ที่ใดๆก็ตามในโลกใบนี้ตัวคุณมีเกณฑ์การกลับไปที่นั่นอีก นะคะโหดวงดีมากเลยหรือข้าวของสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจของคุณเนี่ย คุณไปวางลืมเอาไว้แล้วมันหายไปคุณมีเกณฑ์การได้สิ่ง ต่างๆเหล่านั้นกลับคืนมา โอ้โหไพ่สวยงามมากนะคะพลังงานครูบาอาจารย์มาบอกเลยทีเดียวนะ ในไพ่เนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่นะคะชาวราศีเมถุนดังนั้นเนี่ยคุณจัดฮวงจุ้ยบ้านช่องห้องหอของคุณให้มีความสะอาดสะอ้านค่ะอยู่อย่างสม่ำเสมอ ขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะไม่ใช่ของที่เป็นคุณค่าทางจิตใจของคุณ จำหน่ายใจแจกไปเสียค่ะท่านผู้ชมอย่าไปเก็บสะสมเอาไว้ มันนำมาถ้าเราไปสะสมเอาไว้แล้วไปวางจนเกะกะเนี่ยมันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ คนอื่น นะคะ แถมซ้ำยังปิดกั้นบดบังปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลในชีวิตของคุณอีกชาวราศีเมถุน แทนที่เงินหลักล้านเงินหลายๆล้านเนี่ยเขาจะหลั่งไหลมาเทมาเข้าบ้านคุณ มันก็เข้าไม่ได้เพราะอีข้าวของขยงขยะที่คุณเก็บไว้นั่นแหละนะคะ นะทำบ้านช่องห้องหอของคุณให้มีความสะอาด จัดให้สวยไม่รู้จะจัดฮวงจุ้ยยังไงก็ทำบ้านให้มีความสะอาดจัดเข้าของให้เข้าที่เข้าทางสิ่งใดไม่ได้ใช้สิ่งใดที่ยังไม่หมดอายุบริจาคได้บริจาคไปค่ะ นะคะเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลให้เงินหลักล้านเงินหลายๆล้านนะคะหลั่งไหลมาเทมาเข้าบ้านคุณ ชาวราศีเมถุน นะเห็นไหม อย่างหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยบางบ้านโอ้โหฝุ่นหนาเตอะเลยดอกไม้เป็นไงคะก็แห้งชะ นะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนจะต้องทำความสะอาด หิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ย นะให้มีความสดชื่นนำฝุ่นออกซะให้หมด ดอกไม้ที่มันแห้งก็เปลี่ยนเป็นดอกไม้สดขึ้นบูชาเพียง3วันพอท่านผู้ชมนะคะ อย่างต้นกวนอิมเนี่ย นะคะเขาจะอยู่ได้นานท่านผู้ชม คอยเติมน้ำเขาให้ เต็มอย่างเงี้ยอย่างสม่ำเสมอเขาอยู่ได้เป็นแรมเดือนแรมปีเลยทีเดียวนะคะ บนหิ้งพระท่านผู้ชมอาจจะหาจะกันเล็กๆน่ารักน่ารักแบบเนี้ยนะใส่ต้นกวนอิมแล้วบูชาต้นกวนอิมนะคะบนหิ้งพระได้เขาอยู่ได้นานเป็นแรมเดือนแรมปีเวลาเรานั่งสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอยู่ในนั้นนะคะนอกจากนางฟ้าเทวดาจะมาคอยฟังเวลาเราสวดมนต์เวลาเราปฏิบัติธรรมแล้วตัวเราเองก็ยังสามารถที่จะ เข้าสมาธิ เข้าฌานเข้าสมาธิเจริญสติเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเพราะเรามีความเบิกบานใจมีความสดชื่นนะคะเราสร้างบรรยากาศดีๆในห้องพระให้เกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม นะมือเปียกพอดีแม่หมอเติมน้ำมือเปียก อ่ะต่อมาค่ะพญาสุครีพพญาสุครีพนี่นะคะท่านผู้ชมเขามาบอกเลยนะว่าธุรกิจหน้าที่การงานของชาวราศีเมถุนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ ธุรกิจกิจการงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่วงชัชวาลนะคะอยู่ในช่วงขาขึ้นมีโอกาสได้โบนัสมีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสได้ กำไร ที่สวนกระแสเกินเป้าหมายเกินคาดเกินความคาดหมายของคุณ ชาวราศีเมถุนนะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะคะธุรกิจกิจการงานของคุณสวนกระแสค่ะ นะโอ้โห ต่อมานะคะองค์เทพพระพิรุณ นอกจากธุรกิจการหน้าที่การงานดีแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนก็ยังมีโอกาสได้รับ โปรเจกต์ใหญ่ ได้รับโปรเจกต์ใหม่ มีโอกาสได้รับ สิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสถูกหวยรวยโป มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ นะคะโอ้โหนี่ดวงดีมากนะเนี่ย คิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้าน นะคะโอ้โหดวงมีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเลยทีเดียวนะ จังหวะดีโอกาสดีของชาวราศีเมถุนเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ ต่อมานะคะองค์เทพพระขันธกุมาร องค์เทพพระขันธกุมารเนี่ยพระองค์เนี่ยนะคะเป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศ นะ พระองค์มาสื่อสารว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีบุญบารมีดีมีความโชคดีมีโชคมีลาภ ช่วงนี้หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และตัวคุณเองนอกจากจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้สำเร็จได้สำหรับตัวคุณและคุณเองยังสามารถไปเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านอื่นสามารถไปช่วยเหลือท่านอื่นไปช่วยเหลือบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ให้เขาเกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกัน ดวงดีมากๆค่ะนะชาวราศีเมถุน โอ้โห ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีเมถุนดีดีเลิศรสอย่างนี้อยู่แล้วนะคะอย่าลืมค่ะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตสำหรับคุณค่ะ นะคะ ฟังเทศฟังธรรมเนืองๆนะฮะอย่าลืมล่ะมีโอกาสพาคุณแม่ไปวัดไปวาพาไปทั้งครอบครัวเลยได้ยิ่งดีสำหรับท่านใดที่อยู่ห่างไกลกับคุณพ่อเกณฑ์การได้พบคุณพ่อในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็สูงนะคะหรือท่านใดที่อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ไม่ค่อยได้คุยกันเกณฑ์การที่จะได้มีปฏิสัมพันธ์ได้พูดคุยกันได้รับประทานอาหารร่วมกันก็สูงด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับในเรื่องของความรัก ท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคะหรือท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วและยังไม่ได้แต่งงานกัน ไพ่บอกว่าให้คอยรำลึกนึกถึงในวันแรกที่ตัวคุณเริ่มรักกันนะคะแสดงความโรแมนติกแสดงความเข้าใจแสดงความเป็นกัลยาณมิตร กับคู่กับคนพิเศษกับสามีกับภรรยาของคุณแสดงความชัดเจนให้มากๆค่ะ ในเดือนมกราคม 2568 นี้นะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจ ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนี อเมริกา ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ รัสเซีย มาเลเซีย ฮ่องกง เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้า ทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆ คลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ